สวัสดียามเช้าจ้าพี่น้อง วันนี้พามาดูปลาในบ่อ อากาศครึ้มๆ ก็ลอยหัวเต็มเลยพี่น้อง เห็นปะจ้า นี่ ปลานิลเนาะ นี่ปลานิลพี่น้อง นี่ปลานิลนะคะ ลอยเต็มเลยนู่น นู่นทุกคน นี่จากที่ผักเต็มบ่อเนาะจ้ะเนาะ ก็ฉีดยาให้ปลากิน นี่เราจะค่อยๆ ฉีดเนาะ นี่ พอเปื่อย ผักเปื่อยเขาก็จะกิน ค่อยๆ กินไปพี่น้อง อาหารธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ นี่ตรงนี้ก็มีนะปลา ปลานิล โอ้ย กบก็ฮ้องอบๆ อยู่ <laughs> ดูปลาทุกคน ปลานิล อากาศไม่ดีเลย เหมือนฝนจะตก แต่ฝนก็บ่ตกเลยพี่น้อง 2 วันแล้ว เช้าๆ ครึ้มครึ้ม พอสายๆ ก็ฮ้อน แดดออกเก่าพี่น้อง ฝนยังไม่มาเนาะ ตกมื้อก่อนนั่นก็แฮงเติบอยู่ ดูปลา เอ้ย ดูนกทำรังอยู่บนต้นมะขามนู่น มันใกล้เกิน ภาพมันแตกเนาะจ้ะ ปลานิลของเราไม่รู้ใหญ่หรือยังเนี่ย เบิ่งแบบนี้ก็คือประมาณ 3 นิ้ว 4 นิ้วแล้วเนาะ พี่ลอยอะ ปลานิลเด้พี่น้อง ลอยน้ำอยู่เนี่ย ปลานิลทุกคน อาหารของเขาก็คือผักในบ่อ อู้ เห็นไหม นี่ เห็นบ่ <laughs> เอาไม้โยน โยนไม้ลงไป เบิ่งพลูข่อยพี่น้อง มันสิรอดบ่นี่พลูนี่ ยิ่งรดยิ่งเหี่ยว เบิ่งติล่ะ มันสิรอดบ่น้อ บ่งามเลยเนาะ เอ้ย อากาศมันร้อนเกิน ดู นี่ เมื่อวานเขาวิดน้ำใส่เต็มบ่อเลย ตอนนั้นน้ำแห้งๆ เลยทุกคน มันบ่มีน้ำเนาะจ้ะ เต็มบ่อเลยน้ำ เราก็จะค่อยๆ ฉีดผักให้เขากินไปเนาะจ้ะ ไม่ต้องไปหาอาหารให้ยากเลยนะ ปลาสงสัยจะเป็นปลาสวาย มีสวายใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง ประมาณ 3-4 โลได้ พู้นอยู่ใต้ต้นมะขามพู้น ปลานิลพี่น้อง จ้า ส่ำนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ดูมะม่วง สวัสดีค่ะ